ตามนั้นหรือยังค่ะ ถ้ายังค่ะ เราลองทำดูซิ เราปรับเปลี่ยนตัวเราเองดูซิค่ะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่อะที่มันตรงกันตรงเนี้ยค่ะว่าเนี่ยถ้าเป็น upline ที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วถ้าเราเป็น downline ที่ดีเนี่ย เราจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนตัวเราเองค่ะ เราเปลี่ยนใครไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ เราต้องเปลี่ยนตัวเราเองค่ะ ถูกไหมคะ ลองปรับตัวเราเอง เราไม่ต้องโทษใครค่ะนะ upline ไม่ดีช่างมันนะ downline ไม่ดีก็ช่างมันค่ะ เราปรับที่ตัวเราค่ะ แล้วเราดูซิว่าตัวเราเนี่ย เราเป็น downline อ่าถ้าเราเป็น downline เราเป็น downline ที่ดีแล้วหรือยัง ถ้าเราเป็น upline เราเป็น upline ที่ดีแล้วหรือยังค่ะ แล้วเราก็มาติ๊ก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 หนูไม่ได้บอกนะคะ
สองห้าศูนย์
ว่าใครอ่ะเป็น upline ที่ไม่ดีหรือ downline ที่ไม่ดีค่ะนะทุกคนเนี่ยหนูบอกแล้วดีหมดค่ะนะดีหมดหมดทุกคนค่ะนะ ดีในมุมมองของตัวเขาเองหมดทุกคนค่ะ แม้แต่ตัวหนูเองหนูก็ว่าหนูดีถูกไหมคะเป็น downline ที่ดีเป็น upline ที่ดีค่ะ มีใครบ้างว่าตัวเองไม่ดีถูกไหมคะ
เจ็ด ห้า เจ็ดสี่ศูนย์
ดีหมดนั่นแหละค่ะ ในมุมมองของตัวเองค่ะ แต่ในมุมมองของคนอื่นเนี่ยค่ะ เราไม่รู้ถูกไหมคะเวลาเขาด่าเขาว่าเราค่ะนะไม่ยอมว่าต่อหน้าถูกไหมคะเออเขาว่าเราลับหลังเราไม่ได้ยินเราก็ไม่รู้ถูกไหมคะเออ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะอ่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เก้า
ทีเนี้ย อ่ะไม่เป็นไรนะ ใครจะดีไม่ดียังไงค่ะ เราปรับที่ตัวเราเองค่ะ วันนี้หนูถึงต้องขอความคิดเห็นจากจากพี่ๆทุกคนเลยนะคะว่าอ่ะการเป็น upline ที่ดีเนี่ยควรมีอะไรบ้าง และ downline ที่ดีเนี่ยควรเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วยช่วยสรุปให้นิดนึงค่ะว่า upline ที่ดีเนี่ยค่ะอ่าก๊อปปี้มาวางข้อที่หนึ่งอ่าก๊อปปี้มาวางข้อที่สองก๊อปปี้มาวางข้อที่สามค่ะ ช่วยหนูหน่อย <laughs> พูดเหนื่อยอ่ะพูดเหนื่อย
ครับ น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องกาสลองครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกพี่น้องสมาชิกพี่ยังไม่เคยพูดในในจุดนี้นะครับแต่ว่าเห็นน้องกาลองก็เหนื่อยแล้วก็ <coughs> ก็เข้าเข้ามาช่วยตามที่พี่มีความคิดนะครับ
พี่พี่เสียงดังเพิ่มนิดนึงนะคะ
จำพี่ได้ป่ะ
อ่าพี่โจฮัน
โจฮันโจฮันที่พอ
พี่โจฮันขาพี่โจฮันอ่า เสียงดังนิดนึงนะคะ
ก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับก็ก็อย่างนี้นะครับพี่พี่จะฝากไว้นิดก็คือแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเมื่อคืนพี่ได้คุยคุณกัปตัน แล้วก็เข้าใจมากเข้าใจมากขึ้นเยอะว่าการทำธุรกิจของเรามันต้องมีกำไรและขาดทุนเพราะเราก็ทำธุรกิจมาใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ตรงนี้เมื่อเราเราเป็นหนูถามว่า
ฮะ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาบน้ำก่อน
downline ใช่ไหมกับ upline upline กับ downline ทีนี้ว่า upline ในฐานะพี่ก็เป็นอยู่ตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ชวนคนมาเยอะที่นครศรีนะครับแล้วก็ใกล้เคียงการที่เราชวนคนเข้ามาเนี่ยก็เราก็ต้องรับผิดชอบ ประเภทที่ว่าหายไปเลยเนี่ยไม่ได้ พี่ก็พยายามทำทุกอย่าง ทีนี้ว่าจุดแรกนะครับ ที่เราจะต้องทำก็คือ ทำความเข้าใจกับแพลตฟอร์มให้ดี นะครับ เอ่อ เช่นน้องกาสลองพูด คุณกัปตันพูด ห้อง confer เราต้องทำความเข้าใจทั้งหมด แล้วก็เอามานั่งคลี่ เอามานั่งเขียนปัญหาทุกอย่างที่มันจะเกิด ว่าเราจะช่วย downline เราได้ยังไง เช่น อย่างเช่นว่า เอ่อ เราเป็น upline นะครับ เราจะทำไงให้ downline เรามีความ มีความสุขในตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็ณวันนี้แพลตฟอร์มเราเนี่ยนะครับ มันไม่มีการถอนเป็นเงินแล้ว กดถอนจากบริษัทเนี่ยไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาอธิบายนะครับให้ กันแล้ว ตอนนี้คนละไม้คนละมืออย่างพี่ต้องชมน้องกาสลองตลอดเลยว่าเขาเหนื่อยมากนะ และแกก็ไม่เคยทิ้งพวกเรา จุดเนี้ยที่เราชอบมาก ไม่เคยทิ้งนะ แกก็เช้าขึ้นมาเอาละ สิบเอ็ดโมงก็เอาละ พูดละ ช่วยเราทุกอย่างนะครับ ทีนี้ จุดของมันพี่ว่า
เดี๋ยวเราอาบน้ำดิ ลองอาบน้ำยัง
ให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจก่อน ใครที่ว่า
รู้เราอาบเลยแต่งตัวเลยใส่
โทษนะผมไม่ได้ไปไปว่า สมาชิกนะ ใครที่ว่าท่องแต่ว่ารอการถอนรอการถอนให้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้านี่
ให้เรามาช่วยกันได้ไหมครับ
มันไปไง
สมมุติว่า
อาบน้ำ
เรามีพี่มีน้อง
มันเด็กอะไร
นะครับ
เตะ
เราก็ช่วยกันว่าไปแนะนำพี่แนะนำน้องเรานะครับ ให้เข้ามา ลงทุนนะครับ แล้วพี่จะบอกให้ว่าแพลตฟอร์มเก่ากับแพลตฟอร์มตัวนี้ ในฐานะที่พี่เป็นสมุเก่า
ตาสั้นอยู่นะ
สมุบัญชีเก่านะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ กับแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเก่า สมมติว่าเราลงหนึ่งพันเหรียญเมื่อกี้พี่ตอบ
ไม่กางเกงนอกกางเกงอะไรตัวที่ ที่อาบน้ำก่อน
เอ่อพี่อะไร พี่ข้าว ข้าวหอมใช่ไหม เมื่อกี้ที่เก็บพูดคนแรก เอ่อ หมายถึงว่าแพลตฟอร์มเก่า ถ้าเราลง หนึ่งพัน เหรียญ กว่าเราจะถอนได้ แปดร้อย เหรียญ มันนานมาก หลายเดือนอ่ะ ห้าหก เดือน แต่แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ เราไปแนะนำเขานะครับ สิ้นเดือนเขาก็ถอนได้แล้ว ทีนี้คนเนี่ยถามว่าถ้าเอาดอกเบี้ยธนาคารมาคิดกับของเรานี่มันก็ต่างกันมาก ดอกเบี้ยธนาคาร ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมครับ กับของเราเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ สมมติน้องกาสลองยกตัวอย่างว่า สามพัน เหรียญ พี่ยกตัวอย่าง สามพัน เหรียญนะครับ สามพัน เหรียญเนี่ยต้องมีรายได้เดือน ขั้นต่ำพี่ว่าถ้าถอนเนี่ยประมาณ แปดพัน หรือ แปด แปด แปดพัน เศษ พี่ถึงบอกว่าถ้าเกิดคนเก่าเขาเก็ตนะครับ หาเงินแสนกว่าบาทประมาณแสนหนึ่ง นะครับ มาลงหนึ่ง หนึ่งแสนกว่า นะครับ สมมติผ่อนรถอยู่ผ่อนรถ Honda City นะครับ เจ็ดแปดพัน คุณก็เอาตรงนี้ไปผ่อนได้แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเราลงแล้วนะครับ เอาตัวนั้นไปแห่ให้เขาเห็น ให้พี่ให้น้องเห็น ให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยมันได้จริงนะ เขาก็จะเข้ามาทำ เขาจะเข้ามาลงลงทุนร่วมกับเรา เมื่อเขาเข้ามาลงทุนแล้วนะครับ เราก็เหรียญของเราที่มันมีอยู่สต็อกเราที่มีอยู่ เราก็ค่อยทยอยขายออกได้ ผมต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของเรา ที่เราไม่ได้ถอนในตอนนั้น ถ้าเราถอนตอนนั้นเราจะไม่มีเหรียญเก็บไว้เลย แต่วันนี้เราโชคดีมากที่แพลตฟอร์มดำเนินการแบบนี้ เรามีเหรียญเก็บไว้เยอะเหมือนน้องการลงเป็นล้านนะผมว่าดีนะอย่างนี้ ของผมก็มีแค่แสนกว่าเหรียญนะครับถ้ารวมแล้วนะ ผมก็ทยอยทำตลาด ตลาดแล้วก็บอกให้น้องๆพี่ๆในห้องนี้ว่า ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ดีมาก มันเป็นแพลตฟอร์มที่อย่างคุณกัปตันพูดเมื่อคืนว่าเขาก็ปรับ พอเห็นว่าอย่างนี้มันไปไม่ได้แล้วนะทางนี้มันต้องแยกไปอีกทางแล้ว เพื่อไม่ให้ใครเสียหาย ถ้าเสียหายก็เป็นเรื่องอีกใช่ไหมพอไม่เสียหายเราก็ช่วยกันช่วยกันช่วยกันครับและเนี่ย upline เนี่ยครับ ก็ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบช่วยกันนะครับ ก็ประชุมทีมบ้างนะครับ คุยก็บ้างแล้วก็ให้เขาช่วยกันหา ผมนี่จี้ทุกวันนะครับ น้องๆคนไหนผมก็จี้ว่าช่วยกันนะ พี่น้องคุณก็มีน้องคุณก็มีช่วยมาลงทุนนะครับ แล้วก็ถ้าเขามีเหรียญพอสมมตินี่ผมผมจะเพิ่มเติมคำว่า leader เมื่อเมื่อเมื่อกี้นะครับคำว่า lead leader เนี่ยหมายถึงว่าที่น้องกาสลองพูดว่าหนึ่งต้องมีเงินพอ แต่ถ้าไม่แต่ว่าผมว่าคิดว่าเงินตอนนี้ยังยังยังไม่นั่นหรอกแต่ว่า leader ทั้งหมดตอนนี้นะครับ คนที่มีเหรียญ ยู เอส ดี ที อยู่เยอะ ก็ไปแปลงเป็น ไอ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ ที เอ็ม เอ ซี มันมีอยู่แล้วนะครับ เมื่อเอ่อทาง downline เราเขาไปแนะนำคนมาแต่เขาไม่มีเหรียญพอ ก็ส่งมาที่ leader อย่างทีมผมไว้ส่งมาที่ผมเลย และผมก็รับผิดชอบเขา แต่ถ้าใครไม่มีเหรียญพอนะครับ ก็ส่งไป up ข้างบนเรา อย่างเช่นน้องดาหรือป้าอ๋อยนะครับ ถ้าผมเหรียญหมดผมก็ส่งขึ้นป้าอ๋อย ส่งให้คุณนางนางงามอีกนะ มันเป็นเป็นแบบเป็นแบบเป็นแบบนั้นครับ ทีนี้ว่า ถ้าเราช่วยกัน ผมเห็นน้องการลองพูดทุกวันก็เหนื่อยนะ และผมว่าเมื่อไหร่จะเข้าใจกันสักที จริงๆ แล้วแพลตฟอร์มเรามันมันก็เป็นอีกแบบนึงแล้วอะไอเราจะมานั่งรอเมื่อไหร่จะกดถอนได้ เมื่อไหร่จะขายได้ มันต้องช่วยกันหมดนะ ตอนนี้ผมว่าต้องช่วยกันหมด อย่างอมืองอเท้าก็บอกว่า ถึงแม้ครั้งแรกมาเราจะมาในรูปนักลงลงทุนก็จริง ผมเอง หกเดือนก็คืนทุนใช่ไหมครับได้ดอกเบี้ยห้าหมื่นกว่าบาทเขาได้ไหมได้กลับเข้าไปลงทุนอย่างอื่นมันมีเสี่ยงกำไรและขาดทุนนะครับทีนี้ upline กับ downline ผมสรุปว่า upline ที่มีอยู่ทุกคนนะครับต้องเรียนรู้ระเบียบของแพลตฟอร์มนะครับเข้า confer นะครับแล้วก็อธิบายให้ downline เขาเข้าใจถ้าไม่อธิบายให้ downline เขาเข้าใจเขานั่งคอยรอรอขายส่วนมากนั่งรอขายทีนี้บอกว่าถ้าคุณนั่งรอขายกับว่าเราไปช่วยกันนะครับมีคุณมีญาติมีพี่มีน้องมีเพื่อนร่วมงานนะครับคุณก็แนะนำเอาของสิ่งดีๆนี่แหละเพราะมันไม่ได้เสียหายเพราะแพลตฟอร์มนี้มันไม่มีจอดำเพราะมันเงินอยู่ที่ leader อย่างสายของผมเงินอยู่ที่ผมนะครับมันไม่มีคำว่าจอดำเพราะฉะนั้นเนี่ยครับต้องให้ท่าน upline เนี่ยนะน้องๆ upline เนี่ยทำความเข้าใจตรงนี้แล้วก็ไปทำการตลาดมาแล้วต้องอธิบายให้ downline เราเข้าใจว่าแพลตฟอร์มมันเปลี่ยนไปแล้วเมื่อเปลี่ยนไปแล้วนะครับเราก็ต้องมาทำความเข้าใจตรงตรงนี้ว่าเราต้องช่วยกันแล้วณวันนี้นะครับถ้าเราช่วยกันหมดแบบนี้ไปได้เลยครับแพลตฟอร์มนี้ดีมากนะครับผมก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องทำความเข้าใจกันเป็นแบบนี้ครับโอเคพี่ขอบคุณมากครับน้องการลองครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณพี่โจฮันมากเลยนะคะโจฮันโจฮันนะคะ
<laughs>
<laughs> โอเคนะคะก็เป็นสิ่งที่นะเพราะเราต้องช่วยกันนะคะต้องร่วมด้วยช่วยกันต้องร่วมมือกันค่ะถ้ารอใครคนใดคนหนึ่งทั้งทีมเนี่ยค่ะรอคนเพียงไม่กี่คนเนี่ยค่ะอ่าการกลับไปช่วยเหลือกันเนี่ยค่ะมันก็ช้าถูกไหมคะเพราะนั้นทุกทีมเนี่ยทำไมถึงต้องออกมาพูดให้ข้อมูลในตั้งแต่เรื่องของการปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์มเลยตั้งแต่แรกนะคะแล้วต้องเซตระบบงานระบบเงินขึ้นมาใหม่ค่ะแล้วก็ต้องให้ความรู้เรื่องของระบบงานระบบเงินกันเนี่ยค่ะเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถออกไปทำงานพื้นฐานได้ถูกไหมคะเพื่อให้ทุกคนออกไปทำงานพื้นฐานได้ค่ะเพราะว่าเราจะต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีเส้นทางช่องทางให้แต่ละคนได้เดินค่ะไม่อย่างนั้นน่ะแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าจะเดินยังไงถูกไหมคะอ่าสำหรับคนที่เข้าฟังตลอดเนี่ยค่ะเราจะเริ่มเห็นตั้งแต่เดือนพฤศจิกากันเลยเนาะ ตั้งแต่เริ่มพฤศจิกาธันวากันมาเลยจนถึงปัจจุบันตอนนี้ค่ะ ที่เราคุยเรื่องของ อ่าการเซตระบบการ ทำช่องทางให้แต่ละคนได้เดินค่ะ ไม่งั้นทุกคนต้องลุยป่ากันหมดนะคะหนูบอกเลยถ้าเราไม่มีระบบงานหรือไม่มี อ่าระบบอะไรต่างๆให้ได้ทำตามแนวทางแบบนี้ค่ะทุกคนต้องเดินลุยป่าต่างคนต่างเดินต่างคนต่างแบบอ่าลุยบางคนเจอต้นไม้ใหญ่บางคนเจอหนามเจอหญ้าบางคนเจออะไรเยอะแยะมากมายค่ะ เจอต่างกันด้วยค่ะเพราะนั้นโอเค เรา เลือกที่จะทำทางค่ะทำเส้นทางให้เดินค่ะแล้วมันทำให้แต่ละคนเนี่ย อ่าแรกๆมันอาจจะเดินช้าหน่อยเพราะว่าเดินไปมันก็จะต้องกวาดถาง อ่าแล้วก็เกลี่ยอะไรต่างๆให้มันให้มันเรียบเนาะค่ะ ให้มันเรียบคนที่เดินจะได้เดินง่ายหน่อยค่ะช่วงแรกมันอาจจะเดินไปได้ช้าแต่ว่ามันเดินคนที่เดินตามกันมามันสะดวกสบายค่ะนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะอ่าได้ อ่าเขาเรียกว่าลุกขึ้นมาค่ะวันนี้ใครยังมึนนอนล้มแล้วนอนแล้วก็ยังมึนอยู่นะคะก็ต้องลุกขึ้นมานั่งก่อนค่ะ แล้วดูซิมันยังมึนอยู่ไหมถ้ายังมึนก็ปรับตัวเองค่ะเข้ามาฟังบ่อยๆนะ ถาม upline ค่ะอ่าเป็น downline ก็ถาม upline เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีแนวทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแนวทางไหนบ้างค่ะ เป็น upline ถ้าตอบ downline ไม่ได้ขึ้นไปถาม upline อีกค่ะนะ ส่วนใหญ่ก็ได้คำตอบเหมือนกันค่ะนะว่า ทุกทีมถูกไหมคะ ทุกทีมค่ะ ทุกทีมจะต้องปรับตัวเองกันหมดทุกคนค่ะคนที่เป็น upline ปรับก่อนเลยค่ะลุกขึ้นมาติด speed ตัวเองค่ะจากจากเคยที่ว่าจะแบบแค่บริหารทีมไม่ใช่ค่ะคุณต้องออกไปทำงานพื้นฐานเพิ่มค่ะ อ่าเป็นแบบเลยค่ะต้องทำเป็นแบบเลยค่ะ นะ ให้กับทีมนะคะ ค่ะโอเควันนี้นะคะใครที่อ่าเป็นนักการตลาดนะ ส่ง swap มากันเลยค่ะ ส่ง swap เสียค่า fee สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันมาได้นะ ทุกคนเลยนะคะ ประกาศชัดเจนเนาะโอเคใช้เวลาสองชั่วโมงเต็มนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ พอเนาะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากเลยค่ะนะ เพราะว่าเสียงมันมันเริ่มเลือนนะยิ่งพูดยิ่งต้องตะโกนมากขึ้นนะคะพูดปกติธรรมดาไม่ได้ค่ะหมดแรงหมดพลังค่ะนะปกติพูดกับคนที่บ้านพูดพูดเบานะคะ พูดเบาไม่ได้แบบพูด พูดเสียงดังนะพูด confirm เหมือนกับตะโกนพูดนิดนึงนะคะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่มีสำหรับ อ่าในช่วงเวลาอื่นเดี๋ยวไม่มีสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเสียง เก็บมันไว้บ้างนะคะ เก็บมันไว้บ้างนะ แต่พลังใจนะคะในการทำงานนะบอกเลยค่ะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังคงอยากทำงานทุกทุกทุกวันนะคะ แล้วก็จับมือกับคนที่ต้องการความสำเร็จนะคะ พันธสัญญาต่อตัวเราเองเราต้องทำตัวเราเองให้ประสบความสำเร็จค่ะ พันธสัญญาต่อคนที่เราพาเขาเข้ามาค่ะ เราจะจับมือกันค่ะ แล้วประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ